สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับผมเซยหน่องเพชรยนต์นะครับผม คุณลูกค้าท่านใดนะครับผมที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับผมเนาะวันนี้ผมพามาดูในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะครับผมตัวนี้ 1.6G ปี 2018 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับผมตัวนี้เลย เป็นรถของหน่วยงานเป็นรถประจำตำแหน่งอะไรเงี้ยครับผมเนาะของรถผู้บริหารว่าก็ว่าได้นะผมเนาะนี่เลย ส่วนใหญ่ที่นี่รถจะเน้นเป็นสภาพเดิมไม่ใช่รถสาธารณะแต่อย่างใด นี่เลย ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานดีปัญหาน้อยถึกและทนนะครับผมค่าดูแลถูกนะครับผมตัวนี้เลย เป็นรถที่ ค่าดูแลถูกจริงๆนะผมเนาะ เวลาเปลี่ยนอะไหล่บางชิ้นก็หลักร้อยอย่างเงี้ยผมบางชิ้นก็ไม่ถึงร้อยนะครับผมเนาะใครที่แบบว่าอยากจะได้รถ ดีๆสักคันประหยัดน้ำมันตัวนี้เลยนะครับผม ตัว อาติสตัวนี้เลยมาดูกันเลยนะครับผมระบบไฟด้านหน้าเป็นระบบไฟฮาโลเจนนะครับผมเนาะเป็นโฉมใหม่ฮะเป็น minor change นะครับผมมีไฟ daytime running นะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมแบบนี้เลย แล้วที่สำคัญคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ได้เป็นทะเบียนสวยด้วยผมนี่เลย4ตอง9นะผมเนาะแบบนี้เลย รถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะครับผมรถที่นี่จะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผมอันนี้ เรารับประกันนะผมไม่มีการกอไมล์นะผมเราเปิดมาแล้วกว่า 25 ปีนะผมปีนี้ปีที่ 25 นะผม รถเลขไมล์สวยๆนะผมเป็นรถของหน่วยงานนะผมอันนี้จะเป็นรถเจ้าของมือเดียวจะมีการเข้าศูนย์เช็คระยะอย่างสม่ำเสมอตามระยะกำหนดของ หน่วยงานของเขานะผมเนาะเป็นรถระหว่างนะครับปลดระวางนะผมเนาะก็คือ ในเรื่องภายในอะไรรถจะไม่ช้ำแน่นอนนะครับผมรถก็ประมาณนี้เลยนะผมเนาะนี่เลยล้อแม็กนะครับผม เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับผมแม็กเดิมสภาพเดิมสวยๆยางยังใหม่ปี 2021 นะครับผมภายในเบ้าโช้คสวยๆแบบนี้นะครับคุณลูกค้า นี่เลยไม่มีรอยสนิม ไม่มีการทำสีใหม่หรือขัดแต่อย่างใดนะผมเนาะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับผม อันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะครับ คุณลูกค้ารถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมสภาพเดิมสวยๆเลย นะครับผมคุณลูกค้านี่ครับผมตรงนี้จะมีคิ้วนะครับผมคิ้วโครเมียมนะครับผมช่วยแบบว่าซับเสียงก็คือจากห้องด้านนอกจากภายนอกเข้าสู่ภายในห้องโดยสารน้อยลงนะครับผมแล้วก็ช่วยลดการสึกของลูกยางนะครับผมแล้วก็ ลืมบอกว่าตัวนี้เป็นกระจกแบบใหม่ กระจกช่วยซับเสียงครับผมตัวนี้ก็คือลดเสียงรบกวนจากด้านนอกด้วยครับผมเนาะกระจกก็คือเป็นกระจกซับเสียงอย่างดีเลยก็กระจกเดิมมีโลโก้โตโยต้ายังติดอยู่นะผมเนาะ แบบนี้เลย แล้วก็มาดูภายในกันนะผมเนาะ ภายในนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม แบบนี้นะผมเนาะเป็นพวงมาลัย multifunction นะผมเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะผมเนาะ สภาพเดิมแท้นะครับผม ยังเป็นสภาพเดิมสวยๆเลยนะครับผม เสียงเครื่องนิ่มๆนะผมเนาะสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมนี่เลย อันนี้รับประกันนะผมไม่มีการกรอไมล์แต่อย่างใดยังเป็นสภาพเดิมแท้แอร์เย็นๆนะครับผมภายในแต่งเป็น two-tone นะสีดำแล้วก็เบาะเป็นสีครีมเบาะหนังนะครับผม ประมาณนี้เลยวิทยุ AM FM แอร์เย็นๆนะครับผม นี่เลยแล้วก็คันเกียร์จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของ Toyota คือแบบขั้นบันไดนะครับผม เบรกมือเป็นแบบคันโยกที่วางแก้วน้ำนะครับผมแอร์เป็นแอร์นี่ผมแบบ manual นะครับผมเนาะแบบนี้เลย สวยๆเลยครับคุณลูกค้า นี่นะครับผมภายในไม่รถไม่ช้ำเลยนะผมเนาะไม่มีรอยถลอกของแต่ละจุดรถแทบจะไม่มีตำหนิเลย เบาะเดิมสภาพเดิมแท้รถของเราคัดมาเกรด A แน่นอน คุณลูกค้าอาจจะแบบว่าไปดูที่อื่นมาอาจจะแบบว่าอุ้ยราคาถูกกว่านิดนึง แต่ถ้าเทียบกับของเราอาจจะของเราราคาจะอยู่ระดับกลางๆนะครับคุณลูกค้า ถ้าเรื่องคุณภาพอันนี้ไว้ใจได้แน่นอน ถ้าที่นี่ก็คือมีการตรวจเช็ครถก่อนส่งมอบหลายรายการเป็นร้อยกว่ารายการนะผม อันนี้ก็คือถ้าลูกค้ามาที่นี่นะผม ลูกค้าจะได้รถที่ตรงปกแน่นอนสวย นะครับผมไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับผมเนาะแบบนี้เลย นะครับผม สภาพเดิมสวยๆนะครับผมแบบนี้เลย น็อตด้านข้างประตูไม่มีการขยับนะครับผมรอยกระดูกงูชัดๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีการขัดหรือทำสีใหม่แต่อย่างใด นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมแวะมาดูมาชมได้นะครับผมเดี๋ยวให้ดู ด้านท้ายกันนะผมเนาะ ด้านท้ายนะผมห้องผู้โดยสารก็สวยๆครับคุณลูกค้า แบบนี้เลย สภาพเดิมนะครับผมเบาะเดิม ไม่มีรอยฉีกขาด แต่อย่างใดนะครับผม คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมนี่ไม่เยินนะครับปูพรมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม สภาพสวยๆเลย ออกได้ทุกอาชีพนะครับคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่มีบริการรถสไลด์นะครับผม เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมเนาะ อนุมัติไวภายในวันก็ได้นะครับผม พนักงานบริษัทข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าเกษตรกร หรือว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ พ่อค้าแม่ค้าติดต่อเราได้นะผมเนาะ นี่เลยเราก็มาดูด้านท้ายนะผมเนาะนี่เลยจะมีล้ออะไหล่เรียบร้อยนะผมยังไม่มีการใช้งานนะผมรอยซีลทางมะพร้าวรอย sealer ยังเป็นสภาพเดิม ถ้ามีการทำสีใหม่มันจะขัดแล้วก็ทำสีใหม่ออกไปรอยซีลจะไม่อยู่ อันนี้ยัง สภาพเดิมไม่มีอุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน แล้วก็มาดูในส่วนของลูกยาง กันขอบแบบนี้ ถ้าลูกยางตัวนี้เราลูบใช้มือลูบดูได้เลยนะผม ถ้ามันสากหรือมีเป็นเม็ดๆแสดงว่าทำสีใหม่แน่นอน แต่ตัวนี้ยังเป็นสภาพเดิมน็อตยังใหม่อยู่ครับผมสภาพไม่มีรอยถลอกนะครับผมสภาพเดิมแท้ ไฟ ให้ดูนะครับผม ไฟยี่ห้อนี้เลย ไทโกอิโตะตัวนี้เลยนะผมเนาะ ยังเป็นสภาพก็คือเป็นตัวเดิมนะครับผมเนาะอ๋ออันนี้ก็จะมีรอยแตกนิดนึงนะผมนะอันนี้ น่าจะเกิดจากร่องรอยการใช้งาน แต่ว่าน่าจะโดนหินหรือโดนอะไรสักอย่างสะเก็ดของอะไรสักอย่างนะผมเนาะ แต่ว่าก็คือจะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักอะไรแต่อย่างใด แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะผมเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพเดิมแท้ รถไม่ช้ำแน่นอน ครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับผม อันนี้ก็ยังเป็นไฟท้ายเดิม ยี่ห้อนี้เลยนะผมเนาะสามแบรนด์ทั้งโตโยต้า อีซูหรือว่าฮอนด้าก็ยังใช้เป็นของตัวนี้นะผมเนาะเป็นของยี่ห้อนี้เลย นะครับผม ของแท้รุ่น G นะครับผมเนาะตรงรุ่น 1.6 ประหยัดถึกทนค่าดูแลถูกตัวนี้เลยครับผม แนะนำตัวนี้เลย ครับผม สอบถามกันเข้ามาได้ หรือว่าฝากเบอร์หรือ ID Line ไว้ด้านใต้คลิปได้นะผมเนาะหรือติดต่อผมได้เลยนะครับผมเนาะ ถัดมานะครับผมเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะผมเนาะนี่เลยฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบ ลูบได้เลยนะผมเนาะเดี๋ยวพาดูกัน นี่เลยลูบดูนะผมถ้าทำสีใหม่มันจะสากเป็นเม็ดๆนะผมเนาะ เนี่ยผมใช้มือลูบดูได้เลย กดดูได้ผมสภาพเดิมยังนิ่มๆครับผม กดแล้วกดลงครับผมตัวนี้ ยังเป็นสภาพเดิมแท้น็อตไม่มีการขยับนะผมดูหัวน็อตได้เลย แล้วก็นี่ภายใน รอยต่างๆ ยังอยู่ครบรอยกระดูกงูชัดๆลึกๆ ไม่มีการขัด หรือว่าอะไรทำสีใหม่แต่อย่างใดรอยQC mark ต่างๆยังอยู่ครบคานด้านขวาด้านซ้าย สภาพเดิม น็อตภายในอะไรยังชัดๆลึกๆ ไม่มีการขยับหรือถลอกของหัวน็อตแต่อย่างใด สภาพเดิมแท้นะครับผมคานเดิมนะครับผม น็อตยังเป็นสภาพเดิมแท้นะครับผมคานด้านซ้าย เนี่ยผมรอยซีลทางมะพร้าวรอยซีลเลอร์ยังอยู่ครบทุกจุดน็อตไม่มีการขยับนะครับผมแบบนี้เลยสวยๆเลยครับคุณลูกค้าโลโก้โตโยต้ายังอยู่แสดงว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมเนาะ แล้วก็แบบนี้เลยเครื่องเดิมแห้งๆนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมเนาะ อยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูได้นะผมที่เสรีไทย 68 แยก1แล้วก็ ถัดมานี่เลยอยากให้ดูอีกจุดหนึ่ง กระจกไม่มีการเสื่อมของกระจกหรือกาวแต่อย่างใด ไม่มีฟองอากาศนะผมก็แสดงว่ารถเจ้าของเดิมก็ไม่ได้จอดตากแดดนะผมเนาะยังเป็นสภาพเดิมแท้นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเนาะกับผมเซลล์หนองพยนต์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะผมเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่อไป หรือหารถรุ่นไหนระบุมาเลยนะครับผมเงินเดือนเท่านี้หรือว่าติดแบ็คลิสต์ต้องทำยังไงนะผมสอบถามกันเข้ามาได้เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกนะครับผมเนาะ วันนี้ผมเซลล์หน่องเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ